เชิ้ต Tell Story
<laughs>
ครูจิตรนัท
สุมานะครับผม
ขอช่วยมาสอนไอ้นี่หน่อย
ฮะ
มันตรงตัวเกินไปคุณหนึ่ง
อ้าวก็ให้เสื้อเล่าเรื่องไงคุณจะ
โอเคอ่ะน้องตะ
วันนี้เราที่เราเคยคุยกันว่าเมื่อก่อนเนี่ยในโซนเหนือเราเนี่ย
ครับ ครับ
จังหวัดที่ขึ้นต้นด้วยพอพานมันมีตั้ง5จังหวัดนะ
ใช่แพร่นะ
เดี๋ยวเมื่อกี้มีใครสลนได้สไลด์ไปสลัมพูดไหมว่าพี่โลกไม่ได้ พี่โลกไม่ใช่โค้ชปอน มีใครพูดถึงเรื่องของโค้ชปอนไปเป็นโค้ชบูอะไรไหมไม่มี
ไม่ได้พูดนะไม่มีนะครับ
ไม่มี ไม่มีครับไม่มี
โอเค
เราไม่ได้พูดชื่อนี้ขึ้นมา
ไม่เดี๋ยวน้องอาจจะลองบอกว่าความหมายคือยังไงแล้วกันที่มาที่ให้เสื้อเล่าเรื่องครับอ่ะ
ตะกี้นะนับอะไรแพร่แล้วอะไรอีก
แพร่พิจิตร
พิโลก
พิษณุโลก
เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์
พะเยา
พะเยาพุทธรัตน์หายไป
พะเยาไปละหนึ่ง
ครับ
พิจิตรไปละสองแล้วกำลังจะกลับมาเร็วๆนี้แต่เพชรบูรณ์เนี่ย
ครับเพชรบูรณ์อ่ะ
เดี๋ยวพี่จิตจะกลับมานี่เขาบอกมีเงินทำทีม100 ล้านอ่ะ
โอ้โห
ใช่ใช่ใช่ผมเห็นหน้าเพจ
นั่นนะครับ
ฮะ
หลายเพจเลยใช่
มีทำคนทำทีม100 ล้านเลยเหรอ
ครับ
100 ล้านนะคุณหนึ่งถ้าทำ
อเมเจอร์นะ
ครับ
อ๋อเหรอนึกว่าถ้าทีหนึ่งทีหนึ่งไม่พอนะ
แล้วก็
ไม่แต่เขาบอกว่าอาจจะมีการ part ด้วยการ take บางทีมเดี๋ยวลอง
ครับ
อ๋อ
ดูอ่ะ
ส่วนเพชรบูรณ์นี่ก็เนี่ยครับที่เราจะพูดถึงคือ
พี่หนุ่มเข้ามาดูพี่หนุ่มฉัตรชัยเข้ามาดูนะครับเมื่อกี้เราพูดว่าอุตรดิตถ์ชนะนะพี่หนุ่มนะ <laughs> นะครับพี่หนุ่มสบายใจได้
นักสู้เมืองมะขามหวาน ครับ ทักสัมภาษณ์ไปไม่ตอบเลย <laughs> พี่หนุ่มอะ
<laughs> พี่หนุ่มเข้ามาดูก็ขอยืนยันว่าอุตรดิตถ์สัปดาห์นี้ของพี่ชนะนะครับพี่ตาเขาฟันธงแล้วนะฮะ
แน่นอน แล้วก็ฉัตรชัยยิงด้วย
ไอ้ยะเอาใจกันหน้าดูเว้ยเฮ้ย
ชัดชัยบุตรพรหมเหรอ
เฮ้ย
เอามาเร็วเวลา
ประตู <laughs>
จะหมดแล้วโปรดิวเซอร์เล่นนาฬิกาแล้วเร็ว
เป็นชื่อนี้ เราจะเอาฉายาล่าสุดหรือฉายาตั้งแต่แรก
เอาตั้งแต่แรกดิ
เอาแต่แรกเลย
คือนักสู้เมืองมะขามหวาน
เดี๋ยวถ้าตั้งแต่แรกนี่อีกชั่วโมงนะจะจบรายการนะคุณนง
ไม่ก็บอกฉายาเฉยๆไง
อ๋อโอเค
นักสู้เมืองมะขามหวาน
ผมชูให้นักสู้เมืองมะขามหวาน
ครับแต่ก่อนที่จะเลิกลาไปเนี่ยเขาใช้ชื่อว่านักสู้หัวใจสิงห์
เอาอีกเปลี่ยนไปต่อไป
เดี๋ยวอันนี้คือชุดของนักสู้เมืองมะขามหวานใช่ไหม
ใช่ครับผมเพชรบูรณ์
ใช่อันนี้นักสู้หัวใจสิง
อันเดียวกันครับอันเดียวกัน
คือต้องบอกนิดนึงว่าคำว่าเมืองมะขามหวานเพราะว่าเพชรบูรณ์เนี่ยเขามีขึ้นชื่ออยู่แล้ว
ชื่อขึ้นชื่ออยู่มะขามเยอะครับผมเคยไปอยู่มาปีหนึ่งที่อำเภอเขาค้อครับ
นะครับ โอเค ทีนี้ต่อไป
ตอนนี้คือเป็นทีมเนี่ยครับที่ว่าเริ่มส่งทีมมาตั้งแต่ รุ่นแรกๆของ
ลีกภูมิภาค
ลีกภูมิภาคคือปี 2009
ครับ สมัยก่อนเขาเรียกว่าไม่ใช่เรียกว่าลีกภูมิภาคเนาะสมัย
ครับก็เรียกลีกภูมิภาค2009 ปีแรกที่ว่าเริ่มเป็นดิวิชั่น
ครับ ครับ
ครับ
2ลีกภูมิภาคนะครับก็อยู่มาเรื่อย
ครับ
คือจริงๆอ่ะปีแรกของทีมเพชรบูรณ์เขาไม่ได้ใช้ยี่ห้ออีโก้นะครับเขาจะใช้แคปป้าแต่ตอนนี้ผมมาได้ช่วงกลางๆ
ครับ อ่าอ่าอ่า เอ
อือฮึ
เป็นยี่ห้ออีโก้นี่ครับนี่เป็นเสื้อประตู
อ นี่ของ เสื้อประตูนะฮะ
<laughs> ครับ แล้วก็ นักเตะส่วนใหญ่ของทีมเนี่ยเขาจะเป็น
อืม
นักศึกษาจากมหาลัยการกีฬาหรือวิไลพละเมื่อก่อน
ถูกต้อง ใช่เขา
อ๋อ
นะครับ
เป็นสถาบันพละอยู่ที่นั่นสถาบันการศึกษาแต่ทีนี้
ครับ
ถ้าเป็นเดี๋ยวนี้ก็เป็นมกชพะเยานะ
คืออย่างนี้ อยากให้พูดอยากนิดนึงอยากให้พูดถึงตัวโลโก้ของเขานิดนึง
โลโก้เนี่ย
อ่า
อ่า
เป็น รูปของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ผู้
อื
อ่า
สร้างเมืองเพชรบุระหรือเพชรบูรณ์
ม อืม
อ๋อ
ในอดีตเนี่ยคือเขาใช้ว่าเพชรบุระนี่คือเป็นรูปเพชรนะครับ
อื
อ๋อเพชร
ตรงสีเหลืองๆนี่คือเป็น
ม
ใช่ใช่เป็นเพชรเห็นชัดครับเป็นเพชรนะครับ
เพชรเนี่ยนะ ครับเป็นเพชรนะครับ
เป็นเพชรนะฮะ
นี่เดี๋ยวผมให้ดู
เพชรนะครับเพชรบูรณ์เนี่ยคือคำว่ามาจากคำว่าเพชรบุระนะครับ
นี่นะครับเป็นรูป
อ่า
เป็นชื่อในอดีตนะ
เพชรนะครับ
อ่าอ่าอ่า
ครับ
นะรูปเพชร
อ่า
ครับผม
ครับ
ก็คู่กับพ่อขุนศรีอินทราทิตย์และลูกฟุตบอลนะครับ
อ๋อ
ครับ
โอเคก็ใช้ความหมายของเมืองเลย
ครับผม ใช่ครับ
ครับผม
ก็คือ เริ่มมาตั้งแต่ปี 2009 นะครับ
ครับครับใช่
แล้วมา หยุดประมาณปี 2015-16 เนี่ยครับประมาณนั้นช่วงนั้นซึ่งเป็นช่วงที่มันมีการเปลี่ยนแปลงของสมาคมฟุตบอล
อืม ครับ
เริ่มปรับเป็นที1ที2
ใช่
ที 3แล้ว
คือ
ทางเพชรบูรณ์จะได้อยู่ที4แล้วคราวนี้มันจะไปตัดกรุ๊ปอะไร แล้วก็ด้วยงบการทำทีมด้วยอะไรด้วยครับผมครับ
คือ การจัดโซนการจัดโซนการจัดโซนนะครับ
ทำให้ทีมเนี้ย ต้องหายไป
อืมอืม
คืออยู่ๆก็คือพักไป
อืมอืม
นะครับซึ่ง ด้วยงบการทำทีมได้ไหม
คือจริงๆเนี่ยคือจริงๆขออนุญาตเบรกคุณต้านิดหนึ่งก่อนหน้าจะพักเนี่ยตัวของเพชรบูรณ์สมัยก่อนเนี่ย
ครับ
คนที่เหมือนเป็น สัญลักษณ์ของเพชรบูรณ์ก็คืออาจารย์กบ
อาจารย์กบพุทธิพงษ์เจริญสิทธิกุลครับผม
ใช่ เนี่ยคือเป็นเหมือนเป็นคนที่เป็นสัญลักษณ์ของทีมนี้
ครับ
นะครับเพราะว่าด้วยความที่หนึ่งเป็นอาจารย์ที่
วิไลพละ
วิไลพละนะครับแล้วก็ใช้อย่างที่บอกครับว่าใช้ลูกศิษย์ลูกหาเอาขึ้นมาเล่น
ครับ ครับ
นะครับช่วงไหนที่นักเตะที่มีคุณภาพหน่อยก็สไตล์คล้ายๆกับโมเดลคล้ายๆกับสิงห์เหนือในปัจจุบัน
ครับผม
นะแต่เพียงแต่ว่าตอนนั้นเนี่ย
สิ่งเหนือนี่ใครเป็นโค้ช
<laughs> นั่นแหละ
<laughs>
คือถ้าเห็นหน้าอาจารย์กบก็จะคล้ายๆเห็นหน้า
อาจารย์อุทัย
ถูกต้องนั่นแหละครับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของตัวโครงสร้างของเพชรบูรณ์เองเนี่ยเขา
ประมาณนั้นเลยครับ
ครับ
ถึงมีนักเตะ
ครับ
แล้วก็นักเตะบางคนเนี่ยก็พูดง่ายๆว่าไปสร้างชื่อเสียงเพราะว่าเขาออกจากสมัยการศึกษาเนาะ
ครับ ครับผม
บางทีเข้าไปอยู่ชลบุรีไปอยู่อะไรก็แล้ว
อืม
ครับก็จะมี
แต่เนี่ย บางคนก็จะย้อนกลับมาใช่ไหมอย่างช่วงหลัง
ครับอย่างที่วาเหนือเกตนี่ก็กลับมากฤษภาวะภูตานนท์เนี่ย
ใช่ ใช่ ใช
เมื่อ่ก่อนเนี่ยนี้คนนี้คือผมจะบอกว่าเขาไปเรียนอสสัมทนมานะครับรุ่นอนุศักดิ์เหล่าแสงไทยพวกเนี้ย
อ่า ใช่คนเนี้ยเหมือนเขาเข้ามาเหมือนมาช่วยทำทีมด้วยนะ
แล้ว เจ้าหินครับมาช่วยก็มาเล่นแล้วก็
นะ
มาเล่นอยู่พักหนึ่งก็มีทางชลบุรีดึงไป
อืม
แล้วก็ไปเล่นล่าสุดได้เห็นอยู่หนองบัวพิษ
อืม ครับ
ช่วงทีสองเนี่ย
ครับ
แล้วก็ตัวเก่าเมื่อก่อนก็จะมีอย่างจิรวัฒน์กุลวงศ์
อืม
เนาะเมื่อก่อนนี้เป็นตัวธนาคารกรุงไทยเก่า
คือจริงๆเนี่ยตัวเพชรบูรณ์เองเนี่ยผมพูดตรงๆว่ามันเหมือนเป็นสโมสรที่ตอนที่มีโอกาสได้อยู่ในเรื่องของการทำทีมฟุตบอลเนี่ยผมมองว่าเขาเป็นแหล่งที่ได้นักเตะดีๆ
ครับ
เพราะว่าบางส่วนเนี่ยโยกมาจากทางอีสาน
ใช่ครับ
เพราะมันไม่ไกล
อืม
ครับ
ไม่ไกลครับไม่ไกล
มันข้ามมาแค่นั้นเองนะครับพอข้ามมาก็เท่ากับว่าเขาได้สองฝั่งเลย
ครับ
นะนักเตะหลายคนก็ดังจากตรงนี้แล้วข้ามกลับไปเล่นให้ทางอีสาน
ครับ แล้วล่าสุดในเมื่อวานก็เจอไหมเบอร์77อ่ะขอนแก่นอ่ะ พลากรวอกลางอ่ะ
อ๋อ
น้องเบอร์77อ่ะ
ครับ
ตัวเนี้ยเขาก็มาจากเพชรบูรณ์
อืม
จานเบียร์ที่วาเหนือเกตก็เพชรบูรณ์
จากเพชรบูรณ์เหมือนกัน
ครับ
หรือไม่ว่าจะเป็นผู้รักษาประตูอย่างอัศวภูมิเนตรแก้วที่เคยมาเล่นลำพูนสมัยพี่หนึ่งทำ
อ่าใช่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 
ก็เพชรบูรณ์
ใช่ใช่ใช่ซึ่งตอนนี้เป็นทหารใช่ไหม
อืม
เป็นฐานพรานอยู่ที่น่านครับตอนนี้ก็เลยต้องเลิกไป
อ่าครับครับนะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือในส่วนของเพชรบูรณ์เนาะ
ครับ
ครับผม
ความน่าสนใจก็คืออย่างที่บอกก็คือเป็นหนึ่งพอที่หายไป
ครับผม
หนึ่งพอที่หายไป
นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นทีมที่เราก็อยากจะให้กลับมาจริงๆเนี่ยถ้าเมเจอร์ไม่เลิกไป
ไม่ยกเลิกใน
ครับ
เท่าที่ทราบเนี่ยเหมือนจะมีทีมจากเพชรบูรณ์
ฤดูกาลนี้ ครับ
ใช่ครับ
2-3 ทีมใช่ไหมคุณตะ
หนึ่งในนั้นก็เพชรบูรณ์ FC ด้วยใช่ครับ
ใช่ไหมฮะที่จะพยายามที่จะส่งแข่ง
ลมสักแล้วก็มีสถาบันพาณิชย์เอกชนอะไรสักที่หนึ่งนะครับในเพชรบูรณ์
อ่า ใช่ เพื่อให้ตัวเองสามารถขึ้นมา กลับมาอยู่ในวงจรของวงการฟุตบอลให้ได้เพราะว่าอย่างที่บอกเพชรบูรณ์หายไปนาน
ครับ ครับ ครับ
ครับ
นะ
แล้วที่สำคัญอันนี้พูดถึงเสื้อก็ต้องอดที่จะพูดถึงสนามไม่ได้ปราบ
อืม
อ่าฮะ
เซียนจริงๆ
อ่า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 
คือทีมใหญ่ๆร้องไห้มาแล้วอะสนามเนี่ย
ใช่ใช่เพราะว่า
ทำนองเดียวกับระนองเปล่า
ก็แนวนั้นมั้งครับ
คือสนามเขามันเหมือนเป็นอยู่ในหุบอ่ะ
<laughs>
ครับอยู่ในมันจะเป็นสนามที่มันจะลึกลงไป
ฮะ
อ่าใช่
อะ ลึกลงไปจากพื้นดินอะ
ใช่
อ่าฮะ
แล้วก็ ทางความ
เป็นหลุมนะครับ
เรียบไม่ต้องพูดถึง
ใช่ในเนี่ยถึงบอกว่าคือของเขาก็จะมีเสน่ห์ของเขาอยู่แต่เพียงแต่ว่าพอมันหายไปนานแล้วก็มีสุขคิดถึงเนาะเพราะว่าจริงๆควรจะมีอีกหนึ่งทีมที่
ครับ ครับ
จริงๆมีนักเตะอยู่แล้วนะแต่เพียงแต่ว่าพอมันหลุดออกไปจากกระบวนการของการที่ไม่ได้เล่นในระดับ
ครับ
T3 T4 เนี่ย
ครับ
พอจะต้องไปไต่จากเมเจอร์มันจะเริ่มเหนื่อยไงใช่
ครับ
เหนื่อย
ไหมคุณโหนง
ครับ
เหนื่อย
วันนี้ขออนุญาตนอกเรื่องนิดนึงวันนี้ผมมีโอกาสได้คุยกับแมทคอมที่เป็นคนพะเยา
ครับ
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 นะครับคุณอาร์ตนะครับซึ่งวันพรุ่งนี้จะเป็นแมตช์ของเกมลำพูนเจอ
อ๋อ
เจอน้องอาร์ตเนี่ย
เอ้ยโทษฮะ เกมระหว่างแม่โจ้เจอกับพี่โลก
แม่โจ้
เจออาร์ตอีกแล้ว
ครับ
นั่นแหละน้องอาร์ตนั่นแหละนะครับ
อือฮึ
ครับผม
พูดประโยคเดียวกัน
ครับ
อยากให้พะเยากลับมา
ครับ อ่า
เพราะว่าถ้าไปไต่จากเมเจอร์มันยาก
ครับแล้วขออนุญาต
เหนื่อย
เสริมนิดนึงกับสนามแห่งนี้
อืม
ทำให้นักเตะเสียชีวิตมาแล้ว2 คนนะครับ
อ๋อจริงเหรอ
คนแรกก็คืออดีตนักเตะเยาวชนทีมชาติไทยชุด16 ปีชุดเยาวชนโลก
ครับครับ
คือพี่คเนจันอิ่ม
อืม
ก็ไปเล่นแล้วไป เหมือนว่าหัวใจวายอะไรตรงนั้น
ครับ
วันนั้นก็คือข่าวนี้เกิดเมื่อประมาณปี56
ในสนามเลยเหรอ
เออ5 5 5 5 7 5 7 5 7 5 8 ในสนามนั้นเลย
ในสนามเลยเหรอ
อืมอืมอืม
คือไปช็อก เหมือนกับว่าเล่นเล่นเสร็จไปช็อกไปเล่นกับทนายเพราะบ้านแกอยู่เพชรบูรณ์
อ่าฮะ
แกก็ไปเล่นให้เหมือนการ
อืม
ผมว่า
กุศลน่ะ
อากาศไม่พอบอก
นะอย่างที่ผมบอกว่าสนามเขามันเป็นหุบอะ
มันเป็นหลุมแล้วเนาะ
คือ
เหมือนหุบลงไปอะ
อ่าฮะ
อีกอย่างคือตั้งแต่แกไปเรียนหลักสูตรจู่โจมกลับมาเนี่ย
อื
อือฮึ
ร่างกายแกก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ตรงนั้น
มอืมด้วยเนาะด้วยเนาะบวกกัน
ความจริงน่าจะแข็งแรงนะเรนเจอร์เนี่ย
อ่า
แล้วก็อีกคนนึงเป็นน้องในทีมนั่นแหละเด็กขอนแก่นผมก็จำชื่อไม่ได้นั้นเกิดขึ้นหลังจาก
อ่าฮะ รายแรก
ที่ รายแรกนะครับก็คือเขาประมาณว่า
อ่าฮะ
แข่งไปเหมือนกับซ้อมเสร็จเข้าไปอาบน้ำในห้องอาบน้ำเนี่ย
ช็อกเลย
ไปไหมครับไปลื่นล้มแล้วแขนเนี่ย
อ๋อ
ไปเจอไปโดนกระจกที่มันแตกที่วางอยู่ตัดเส้นเลือดใหญ่แ
อ๋ออ๋อ ตัดเส้นเลือดใหญ่
อ้า
ล้วไม่มี
อ๋อ
ยอ้าย
ใครเห็น ตายคาห้องนั้นเลย
เออ
แสดงว่า
ครับผม
สนามนี้มีอาถรรพ์
พอสมควรพอ
พอ
นิดนึง
สมควรพอสมควร
สมควร
นะครับ
มี
ครับผม
ยังไงคือถ้าจะนี่ก็ต้องบวงสรวงกัน
story
จริงๆแล้วเนี่ยคือพระใหญ่อะ
อย่างมโหฬาร
สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเพชรบูรณ์อยู่ตรงหน้าสนามเลยครับ
วันนั้น
ไม่ได้ไม่ได้ครับต้องบวงสรวง
นะ
เนี่ยผมจะเล่าส่วนตัวผมให้ฟังนะครับพี่หนึ่ง
แนะนำหมอปลาเลยครับ
ปีนั้นน่ะผมกำลังจะสอบเลื่อนฐานะ
อืม
ผมอยู่ที่เชียงใหม่แหละแล้ว อีกอาทิตย์หนึ่งจะสอบแต่ผมก็ยังไปเที่ยวดูบอลอยู่แล้วไปเพชรบูรณ์เชียงใหม่ตอนนั้นเชียงใหม่ไปเยือน
อืม
ผมก็ไปไหว้ขอพรที่พระใหญ่นั่นแหละครับ
อืมอืม
อือฮึ
สุดท้ายนะผมติดตัวสำรองคนแรก
โอ
แล้วคนที่เขาได้เลื่อ้นขึ้นไปก่อนน่ะเขาอยู่อำเภอเขาค้อ ผมเลยได้ไปแทนตรงนั้น
อ๋อ
<laughs> ครับผม
ก็เลยเป็นที่มาที่ไป
ครับผม
โอเคอ่ะเพราะฉะนั้นเรื่องของ Shirt Tell Story
ครับ
<laughs> นะครับก็คงเป็นอะไรที่จะจบด้วยวันนี้ด้วยเรื่องของเพชรบูรณ์
ครับ
อ่าฮะ
ครับผม
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะเป็นอะไรดีฮะ
อ่า
แย้มๆหน่อยได้ไหมหรือว่ายังต้องไปหาข้อมูลก่อน
เอ๊ะเราพูดถึง เดี๋ยวผมจำไม่ได้ไม่ได้มาหลายที่อาจารย์ฝูงของเราเนี่ยเราได้พูดหรือยังนะ
ยัง
อ่า
อุทัยเหรอ
อ่ะก่อนจะมาเป็นช้างอะเป็นอะไรดีกว่าไหม
ม้า
อืมก่อนจะมาเป็นช้างอะก่อนนั้นมันเป็นอะไร
นั่นแหละ
อ๋อผมรู้ละ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามาคุยกัน
กระทิง
นะ
เออ
<laughs>
ชอชิงตีดังชอช้างมี
โอเคเอาละเอาที่พอแค่นี้พอแค่นี้นะครับเวลาวันนี้โอ้โหนี่มันเกินเยอะเลยเนี่ย
เยอะไหมโปรดิวเซอร์
นะครับเยอะเลยแหละนะครับเยอะเยอะเยอะนะครับแล้วก็ขอบคุณด้วยนะครับแล้วก็ใครที่ทำนายมาไอ้ใครที่ทายมาไม่ใช่ทำนายใครที่ทายมาเกมระหว่างลำปางกับเชียงใหม่เอฟซีก็ขอยุติแต่เพียงเท่านี้นะฮะ
เออเยอะเออ ครับ ครับ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวมาลุ้นผลกันแล้วกันในวันอาทิตย์คุณโหนงกับคุณดิ่งน่าจะไป
ครับ
ครับ
นะครับยังไงฝากทางด้านของเฮียยื้อด้วยแล้วกันนะฮะ <laughs> ช่วยดูแลหน่อยแล้วกัน
ครับ ครับ
ครับผม
นะครับแล้วก็เราจะกลับมาใหม่ครับสำหรับHIMSANAMตั้งวงเล่าในสัปดาห์
ก่อนจะ ลาจากกันไปในวันนี้ต้องขอขอบคุณอีซูซุสาลา
เชียงใหม่ที่เดียวจบครบวงจรพร้อมบริการนะครับ5 สาขาด้วยกันสาขาในโรงปิ้น
ครับ ครับ
สาขาสันทรายสาขาดอนจันทร์สาขาสันปะตองและสาขาจอมทองนะครับ
ครับ
รวมไปถึงเรื่องของนมก็ต้องนมเชียงใหม่ Fresh Milk นะครับอีกไม่นาน
Fresh and Mild
แล้วก็อีกไม่นานร้าน Fresh and Mild ก็จะเปิด
กลับมาแล้ว
ครบทั้ง 5 สาขานะครับก็คงจะมีกิจกรรมดีๆมาร่วมสนุกแล้วก็คงจะมีของมาแจกกันนะครับแล้วก็รวมไปถึง
ครับ ดาวเรือง
ดาวเรืองก็ต้องดาวเรืองตราบ้านของบริษัทไทยโฮมซีดนะครับ
ถูกต้อง ครับ
ที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ของเราดาวเรืองที่มีคุณภาพนะครับเมล็ดพันธุ์ชั้นดีนะ
แล้วก็อย่าลืมซีต้า
เจอร์ซี่นะครับเสื้อ
อ่าฮะ
ที่ต้องบอกว่าใครอยากได้เสื้อกีฬาของทีมตัวเองนะครับออกแบบดีไซน์เฉพาะตัวเองเนี่ย
ครับ
ไปที่เพจของซีต้าเจอร์ซี่ไปคุยทาง inbox
ครับ
กับทางทีมงานได้นะครับก็จะมีการพูดคุยแล้วก็อยากจะสั่งเสื้อซึ่งตอนนี้ถ้าใครทำ
ครับผม
Academy ด้วยเนี่ยนะฮะก็จะมีเรื่องของเอี้ยมพิเศษมอบให้
ครับผม ครับผม
อ๋อมีของแถมนะ
นะครับยังไงก็
ครับ
อ่า
นี่ไปใช้บริการแล้วครับ
นะ นะครับคุณต้าก็ใช้บริการอยู่เพราะคุณต้าดู
แล้วก็อันสุดท้าย
แน่นอนครับ
สายป่าห้า
คุณอย่าพูดว่าทรายดีมีคุณภาพทุกเม็ดนะตอนนี้เขาเปลี่ยนลายแล้ว
อ๋อเหรอ
เขาทำสนามหญ้าแล้วด้วย
อ๋อ
อ๋อ
ถ้าใครอยาก
เขาสนามเขาเองเหรอ
ไม่เขารับจ้าง
รับจ้าง
อ๋อ
ทำ
อ๋อ
รับสร้างสนาม
สนาม
รับสร้างสนามโอเค
ยังไงติดต่อได้นะครับทรายป่าห้าแตกลายทำสนาม
ครับ
หญ้าแล้วนะครับสนามฟุตบอลนะฮะ
อ่าฮะ สนามหญ้าเทียม
ทั้ง
หญ้าเทียมดีทุกเส้นได้ไหม
เทียมด้วยทั้งแท้ด้วย
เหรออ๋อ
ครับ
นะครับ
งั้นก็สนามดีทุกสนาม
นะ
หญ้าดีมีคุณภาพทุก
นั่นแหละ
ทุกเส้น
เส้น
สาธุ
หญ้าเทียมด้วยนะครับ
ทุกเดี๋ยวทุกเส้นเลยเหรอ
ทุกเส้น
ทุกเส้นนะ
โอ้เอาเว้ยเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าขอบคุณทุกการติดตามด้วยครับ
ครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทั้งสองท่าน
ับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ